จานนี้กลาง
นี่ไม่ได้ ไม่ได้ ครับขอจำเริญพรครับ อ่านี่เราก็ไป ดู หลัง คนยากจนนะครับนี่ อยู่ข้างในเลยครับนี่ <coughs> โอ้นี่เหมือนพังเลยเนี่ย มันพัง ใช่ไหม โอ้เหรอ อืม ไหน น่าจะมั้ง โอ้ <coughs> ใช่ อยู่กี่คนครับ สองคนโอ้ เออ นี่หลังอยู่หลังใครอ่ะเนี่ยพัง เหรอแล้วโยมอยู่นี่เหรออยู่สองคนใช่ไหมอ๋อ โอเคครับเดี๋ยวของมาให้ ทำกินกันที่นี่ใช่ไหมโอเค โอเคครับ
ห้องน้ำยังไม่ได้ทางย้ายมาไม่นาน
อืม เพิ่งย้ายมา อยู่สองคนสามีภรรยา ไม่มีลูก อ๋อ อยู่สองคนสามีภรรยาโอ้ <coughs> วางที่ไหนครับอยู่ อืม <coughs> วางที่เลย ก็เขาเพิ่งมาอยู่นี่ ครับสองคนพ่อเมีย <coughs> คนพ่อเมีย เครื่องครัวพอดี โอ้นี่ เดี๋ยวดูนี่นะดูกระมังมาใส่ไข่ไว้เลยกระมังใส่ไข่ไว้
ไอ้สี่
ดูกระมังไว้ใส่ไข่
นี่ฮะหมดเลยล่ะ ไก
ครับ ขนม อยู่ลึก แล้วก็ไกล
ไกลมากเลย
ครับเอาของอะไรที่เอาไว้ให้เขาทานได้ก็ไว้เลย ครับเออ <coughs> เพราะว่าอยู่ไกลอยู่ลึก น้ำเอามาอีกก็ได้ เอ่อให้ใครใกล้ น้ำเอาน้ำอีกก็ได้ เออเอาน้ำเอามาสองแพ็ค
ช่วงละกัน
วันนี้ตุนฟืนไว้เหรอ
อ๋อเอานั้นแปล
<laughs> ตุนฟืนไว้
อ๋อ
อืม
ขายแล้ว ไว้ใช้อะ
หน้าฝนไงโยม
เวลา
หน้าฝน
ซื้อ ทางก็ทางแพง
เออ
ครับ
<coughs> ใช่ใช่
ต้องขาย
ไปรอน้ำอีกสองแพ็ค อันนี้มันก็มีอยู่ ไม่ครบนะมีขนมมีไข่ มาม่าข้าว เครื่องดื่มเครื่องครัวน่าจะครบ เครื่องครัวก็เดี๋ยวนี้ก็แพงขึ้นแล้วเนาะ จะจะประหยัดนะครับเอาไปใช้พวกน้ำปลาพวกอะไรพวกนี้เนาะ เดี๋ยวเราน้ำอีกสองแพ็ค
น้องนี่ทาง หลายคนนะ บ้านเราครับ ทันปะ ตรงนี้ก็ ออกไปถนนใหญ่ได้เลย
อืม
ใช่มันก็ต้องออกหนุนไงเพราะเดี๋ยวเรานี้เรานี่ถ้าเราไม่นั่นต้องย้อนกลับ ออกถนนใหญ่เราไปต่อ
สำหรับงวดงวดนี้ต้องมีผักมานะพอดีโยมกั้นทอง เอ่อไม่ได้บอกล่วงหน้าไงโทรมากระทันหัน ก็เลยไม่ได้ผักมา สำหรับโยมทองก็จะออกผักให้อยู่แล้ว นี่น้ำอีกสองแพ็คขนมอีกกล่องเอา ได้ไปประหยัดจะได้ทานได้สองคนพ่อเมีย อืม โอเค ครบนะโยมเนาะของครบแล้วนะครับ โอเคครับจะได้ประหยัดเนาะครับผมครับผม ไปแล้วนะ ไป อะไรอ่ะ
มา
อ๋อ <laughs> ไปแล้วครับ
ครับ
ครับผมโชคดีครับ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  ไป ได้ประหยัดเนาะ ครับ ไปแล้วนะ ไปแล้ว ไปครับ ฮะ ไป
จะให้กับมั้ย
อะไร ไหน
ที่หลังเนี้ย
ถ้าเขามาก็ให้ เขาใช่ป่ะล่ะ
ใช่ เดี๋ยวซักผ้ามา
ฮะ
ซักผ้ามา
ใช่เหรอ
ใช่ คุยกันนั่น
ใช่เปล่า <coughs> ใช่เหรอ
ใช่เราจะกลับทางเก่าหรือไปไปอีกตอน
ก็ไปนี่ไง
เนี่ยมันไม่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 มีบ้านคนอ่ะ
อ่ะเขาบอกว่าเส้นนี้ไปทะลุได้ไม่ใช่เหรอ
รู้ทางนอกอ่ะ
เออถ้าทะลุไปก็เราก็ไปได้นี่ เราจะย้อนทำไมล่ะ
เออยกย้อนไป
ใช่เจ้าของบ้านเปล่า
ใช่ใช่
ใช่เหรอ มึงวิ่งไปถามดูสิ ก็ไม่ไม่เสียไล่นี่นะ
วอวออยู่ไหนวอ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  วอเอ๊ะเอ๊ะเอามา
ลองดูสิ อืม เออถ้าใช่เราก็ไปคนละชุด โอ้ยอยู่กันแบบนี้เวลาฝนตกอยู่ยังไงกันเนี่ย เราทุเลแท้ อยู่ก็อยู่แบบลำบากกันนะเนาะ ใช่ <coughs> ไป อ่าตอนนี้เรา มา หลังเมื่อกี้เราผ่านมา เราไม่เห็นเจ้าของบ้าน <coughs> ครับ นี่ของกลุ่มนักบุญเมตตานะครับธรรมะชโลมใจจิตใจชโลมคน ได้สัญจรนะครับมาแจกทาน คนยากจนแต่เราเข้ามาก็เจอ มอญนะครับมอญนะครับพม่านะครับ เราเจอเราก็ ให้นะโยม ไม่ว่าคนไทยไม่ว่ามอญไม่ว่าพม่า ครับ ความเป็นอยู่ก็ไม่ต่างอะไรกับพวกเรา เรา แบ่งปันได้ก็แบ่งปัน อืม อ๋อเพิ่งมาเหรอ อ๋ออยู่กี่คนแล้วเนี่ย สองคน เอาฝนสาดไหมเนี่ยเวลาฝนตกอ่ะ ฮะ ฝนสาดสาดไหม พูดพูดอะไรอ่ะ ภาษา อ๋อฟังอ๋อฟังไทยออกใช่ไหม ฟังภาษาไทยออกไหมฮะไม่ค่อยออกแต่บอกไม่ออก เอ๊ยยังไงดีเนี่ย เอามาโยม เอาให้เข้าครับ เอาวางข้างล่างก็ได้ครับให้เข้า อ่านั่นแหละครับ <coughs> เอาก็แต่ฟังไทยได้ใช่ไหม แต่พูดไม่เก่ง อ๋อยิ้มอย่างเดียวเลยโยม อ่าพูดได้ไม่ได้ไม่รู้ยิ้มอย่างเดียวก่อนอ่า <laughs> ก็คุยภาษาเขมรฟังเอา <laughs> จะไปไปบุรีรัมย์เหรอบุรีรัมย์ เออ
เอาไอ้เด็กน้อยนี่มาที่นี่แล้วเหรอ เอานี่เรานี่เรา
อยู่บ้าป้า
ขอ
เออ
ขอขอขอนี่หน่อย
เอากระมังมาใส่ไข่เร็ว <coughs> กระมังมาใส่ไข่หน่อย อะไรก็ได้โยม ครับเอาเอามาเอามาใส่
วาง
<coughs> อืม
เจอไหม เอาไปเอาบ้านนู้นอีก
อ๋อนี่เขาเวลาเขาใช้ใบไม้แบบนี้บุงเวลาฝนตกไม่รั่วใช่ไหม ใช่ไหมฮะ รั่วเหมือนกันเหรอ
ได้ปีไหมอยู่ได้ปีไหม อยู่ได้ปีไหม
เออ
ไม่รู้
อืม นี่นี่เพิ่งทำเหรอโยมโยม
ถ้าอย่างเงี้ยไม่ ถ้าอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าถ้าอย่างหัวรู้
นี่นี่เพิ่งทำเหรอเพิ่งทำ อืม <coughs> ไม่มีเด็ก
นี่ก็
ให้ไปแล้ว
จำไม่จำหน้าไม่ได้แล้ว
เออ <coughs> เออ
จำหน้าไม่ได้สวัสดีครับเมียคนเก่งนะ
จำหน้าไม่ได้แล้ว
ครับครับผม
เก่งใช่ไหม
พูดพูดไทยพูดไทยไม่ได้แต่ครับผมนี่ชัดเป๊ะ
อาจารย์แล้ว
เออ
อ้าวขอบคุณให้ไปไป
เอาจริงนะจะรับเล่นไป
เรารับทุกอย่างเลย
มาจากไหน
วัดป่าทุ่งทองวัดนาราม
ใส่โยกน้อย ครับ
ว่าภาษาละ
โอเค นี่อันนี้เนาะอันนี้ก็ มาม่าสามสิบห่อเนาะแล้วก็ไข่สามสิบแล้วก็เครื่องครัวอยู่นี่นะเครื่องครัวนะครับแต่นี่ถ้าเราไม่มีตู้เย็นเราก็ต้องซื้อน้ำแข็งมาแช่เนาะถ้าถ้าทานเย็นๆจะอร่อยกว่านะครับมีขนมมีนมนะครับมีเสื้อผ้าเสื้อผ้านี้ก็ของที่เขาดีๆงั้นแหละเขาไม่ค่อยใช้กันเขาก็เลยซักมาให้เนาะโอเคนะไปครับไปละครับครับจำนวนพรครับจำนวนพรครับผม จะได้ประหยัดเยอะ อ่า ครับ ไปครับนี้เราก็จะไปสัญจรกันต่อนะครับ คลิปนี้เราก็ ขอจบ การสัญจรในบ้านจุดนี้นะครับ แล้วเราก็จะไปเจอกัน บ้านจุดต่อไปครับสัญจรแจกทานคนจนครับ ไม่ว่ามอญไทยพม่าครับเจอแจกครับ ขอจำเริญพร